สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับวันนี้ก็ปังปุริเย่กันนะครับบึ้มบั่มกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเออ โอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังนะครับก็มีคำเตือนนะครับทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ขอให้ปาฏิหาริย์เกิดกับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสมาชิกทุกระดับทุกๆคนทุกท่านนะครับก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับไม่มีกลุ่มไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีไลน์แอดด้วยนะครับและก็ไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการปักลิงก์ใดๆทั้งสิ้น นะครับให้รับชมรับฟังนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับหรือเพื่อ เป็นตัวเลขนำโชคเท่านั้น นะครับผมเนาะการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับตัวเลขเป็นเลขมงคลรวมทั้งการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับนี่นะ สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในส่วนของเวียดนามที่เรียกว่าฮานอยนั่นเองนะครับที่ถูกกฎหมายของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับประจำวันที่หนึ่งแล้วนะครับผมหนึ่ง เมษายนนะครับก่อนที่จะเป็นหนึ่งเมษาครับเรามาดูสามสิบเอ็ดนี่คือผล นี่คือผลครับ ทีนี้มาดู นะครับ ในโพสต์ชุมชนที่ผมโพสต์ให้สมาชิกนะครับนี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับต้นครับจะเห็นโพสต์นี้ นี่เห็นไหมครับเด่นสาม ไม่มาครับแต่ไปมาสี่ศูนย์ครับเรียบร้อย นี่ครับ นี่คือสมาชิก เห็นไหมครับสี่ศูนย์เนาะ นี่ นะครับ มาสี่ศูนย์อ่ามาตลอดนะครับจะมามากมาน้อยนี่คือสมาชิกตั้งแต่ระดับกลางที่จะเห็นเป็นรูปเลขธูปแบบนี้ นะครับจะมีสองรูปนะครับเห็นไหมนี่รูปหนึ่ง ก็ใบนี้เลยครับ ผมถ่ายแถมลงให้ครับนี่คือเลขทูบนะครับวันนี้ครับเด่นศูนย์ครับดูครับมีกี่แปดศูนย์สี่ศูนย์มาครบเลย แปดศูนย์กับสี่ศูนย์ เด่นศูนย์ เห็นไหมครับ ไม่มีแต่ห้าศูนย์กับหกศูนย์แค่นั้นนะครับ สี่ศูนย์แปดศูนย์เห็นไหมครับสี่ศูนย์แปดศูนย์มีหมด นะครับไม่แต่ไม่มีห้าศูนย์แต่ศูนย์ก็มาตั้งสาม สามตำแหน่ง นะนะครับและก็ วันนี้จะมีพี่น้อง ห้าหกอีกครับพี่น้อง สำหรับเลขทูป นะครับ อ่ะทีนี้มาดูกันครับมาดูกัน ในนี้ครับ รอบห้าโมงนะครับช่วงเวลาห้าโมงครับห้าแปดศูนย์ห้าหก อ่ะศูนย์ ห้า พิเศษ ห้าหกมีไหมไม่มีนะครับแต่นี่ครับห้าหก เอ้ามีห้าหกไม่มีได้ไง นี่ นะครับไม่มีแต่แปดศูนย์เท่านั้นแหละ เนาะ มาดูหกโมงครับสามแปดหนึ่งหกสอง ปึ๊บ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 หก โอ้โห หกสอง แปดหนึ่งไม่มี อันนี้ไม่มาตามเวลาไปมาก่อนสังงั้นหกกระจุยเลยนะครับมาดูรอบสุดท้ายก็รอบสุดท้ายเจ็ดห้าศูนย์สี่ศูนย์ครับโอ้ยมาอีกแล้วครับ เลขค่าด้วย ห้าศูนย์ครับ งงเลย โอ้โหนะครับนี่ห้าศูนย์ครับ สี่ศูนย์ด้วย มาครบกระจุยนะครับเสียดายเนาะถ้าไม่ใช่เลขเจ็ดเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้ไหม <laughs> เนี่ยครับ ขาดเลขเจ็ดตัวเดียวเจ็ดห้าศูนย์รอบสุดท้ายโอ้ยวันนี้มาเยอะเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ อ่ามาดูที่วันที่หนึ่งกัน เกือบเกือบพูดวันที่สามสิบสองแล้วไม่มีนะครับเอ หนึ่งครับ เดือนสี่ ปีหกหก อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่า จะมีตัวไหนบ้าง ตัวไหนนอตรงนี้ ศูนย์ห้าหก ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด หก สี่ หก เจ็ด หก แปด สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด นะครับจะมาครบหรือเปล่า นี่ ศูนย์นะครับ ห้า หก สาม ตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตัว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองครับ นี่ ปึ๊บ นะนะครับ ผมประกบให้เนี่ยในเนี้ยถ้ามีก็จะมีศูนย์ สอง สาม สองไม่มีห้า สองกับหก สอง นะครับก็เหมือนกับที่เคยประกบกันเห็นไหมนะครับ ศูนย์ สอง ห้า สอง หก สอง สาม สองถ้าใครไม่คิดอะไรมาก นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยยังไงก็ขอให้ทุกๆคนทุกท่านโชคดีนะครับกราบขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจนะครับกราบขอบคุณที่เป็นสมาชิกกราบขอบคุณที่ ส่งนะครับ Membership ก็คือ ปุ่มขอบคุณนะครับเป็นรูปหัวใจเล็กๆอยู่ด้านล่างหรือเรียกว่า Super Thanks นะครับขอให้เฮงปังๆโชคดีมีชัยนะครับสวัสดีครับ